ปลูกบวบ 2020 ครับ 2 เมล็ดนะครับ ปลูกแค่ 2 เมล็ดขนาดนั้นนี่ครับ <laughs> ประมาณนี้ กินตลอด 5-6 เดือนสบายเลยครับนี่กินทุกวันกินจนเบื่อ <laughs> นี่บวบครับ บวบหอมอร่อยมากครับ ปลูกง่ายครับ ครับสวัสดีครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาดูการปลูกบวบหอมครับ บวบหอมก็อร่อยครับทำอ่อมแกมแกงได้หมดเลย ปี 2020 ครับ ผมเคยทำคลิปให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้ก็มาแนะนำอีกครั้งหนึ่งในปี 2020 ปลูกบวบหอมปลูกง่ายนิดเดียวนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับก็เนี่ยครับดอกออกเยอะเลย แบบธรรมชาติครับ มีแมลงตอมตามช่อตามดอกมันครับ ก็ขยายพันธุ์แบบนี้เลยตามธรรมชาตินะครับ ก็วิธีการปลูกนะครับ เนี่ยก็บอกนิดนึงครับว่าผมเอาเมล็ดแค่2เมล็ด2เมล็ดนะครับ <laughs> ปลูกก็จะได้เนี่ยทำค้างขึ้นมานะครับ ผมที่ตอบรับมาก็เก็บกินตลอดแบ่งปันเพื่อนบ้านบ้างนะครับ เป็นใหญ่มากครับเนี่ยประมาณเนี้ยครับ มันจะเป็นเฟื้อยขึ้นมาเลย เป็นเลื้อยสังเกตครับ นี่ครับ สุดยอดครับ ยังไม่เก็บครับนี่เอาไปทำแกงอร่อย การปลูกก็ไม่ยุ่งยากทำค้างขึ้นมาทำค้างแล้วก็แล้วปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่อะไรครับ ดินบ้านเราเนี่ยแหละแบบธรรมชาตินะครับ การดูแลก็รดน้ำอยู่บ่อยๆ ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันก็จะชอบแบบชุ่มๆหน่อยนะครับ ปลูกในดินร่วนประมาณนี้ครับ เยอะ ฝั่งนู้นก็มีครับ ด้านในก็มีเยอะ แก่ไปเยอะเลยนะครับ เราจะตามค้างตัวนี้ก็พอกินแล้ว แต่ว่าอยากให้มันลูกโตกว่านี้อีกนิดนึงครับ เนี่ยครับ บวบ ประมาณนี้นะสวยๆครับกำลังออกแตกออกมาเยอะนะครับนี่ครับมีเยอะอยู่นะครับ ผมเคยบอกว่าครั้งก่อนเคยบอกว่าตัดยอดออกนะครับ ตัดยอดออกมันก็จะผลก็จะโต แต่นี่ไม่ได้ตัดครับ แบบธรรมชาตินะครับ ก็จะแตกออกมาเลย เยอะแยะเลย เก็บกินหลายรอบแล้วนะครับ มันจะออกตามช่อ นี่ครับ ก็ถือว่าเยอะเก็บกินทุกวันอาหารที่ปลอดภัยปลอดสารพิษแล้วก็กินได้ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆโตๆนี่เพิ่งเห็นครับเนี่ย ฝั่งนู้น แบบนี้ครับเนี่ยถ้ามันติดแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ กว่าจะได้กินก็ประมาณสัก 2-3 เดือน 3 เดือนนะครับประมาณนั้น ก็จะออกเป็นผลให้เรากินนะครับ แต่ดกมากครับบวบนี่เป็นบวบหอมนะครับทำแกงทำใส่แกงหน่อไม้ อร่อย นี่ครับ ลูกโตๆชุดใหญ่หนึ่งผมเก็บไปเยอะแล้วนะครับ เก็บไปเยอะแล้ว นี่ครับ นี่ก็มี นี่ หาเอาครับแบบธรรมชาตินะครับ นี่อีกลูกนึงครับ ด้านบนก็มีครับ สุดยอด นี่ ก็เป็นแนวทางแบบผักพืชผักสวนครัวเรา ปลูกกันง่ายๆปลูกแบบที่บ้านสบายๆ ก็จะประมาณนี้แหละ เราก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับปีนี้ก็ไม่ได้เด็ดยอดนะครับเด็ดยอดมันก็ทำให้ลูกโตแค่นั้นเองแต่ผมอยากได้ปริมาณก็ปล่อยนะครับ3 เดือนได้กินครับ ถ้ามันมีออกดอกออกช่อมาก็ ดอกเราก็ไปทำลวก จิ้มน้ำพริกได้ดอกก็สวยดอกบวบหอมครับ ครับวันนี้ก็มาให้อยากให้รู้อยากให้ปลูกครับ <laughs> ปลูกบวบหอมปลูกง่ายครับมีพื้นที่นิดเดียวก็ปลูกได้ผมปลูก2เมล็ดได้ประมาณนี้แหละครับนะครับ2เมล็ด การดูแลก็ไม่ยุ่งยากถ้าเป็นปลูกบวบนะครับปลูกทิ้งไว้ก็รดน้ำบ้างไม่รดบ้างก็ มันก็จะออกมาประมาณนี้เยอะแยะเลยครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ก็มาแนะนำให้ทุกคนปลูกบวบไว้กินที่บ้านครับปลอดสารพิษไร้สารพิษ สุดยอดครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับการปลูกบวบหอมนะครับปลูกแค่2เมล็ด ก็ได้รับประทานเยอะแยะมากมายแถมให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง สร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับครับผมสวัสดีครับ